ข้อต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับบทสนทนา เป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าถึงเพื่อนเขาที่ชื่อปีเตอร์ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น A บอกว่า Did you hear that Peter จุดๆ accident last week? เราจะมาอ่านกันก่อนว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น เราจะได้ลำดับเวลาถูก เพราะว่าการทำ tense ให้ถูกต้องนะเราจะต้องรู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราจะได้ เวลาเราทำเนี่ยจะได้รู้ว่าเออไอเหตุการณ์ที่เขาพูดถึงเนี่ยเกิดก่อนเกิดหลังจะใช้ tense อะไรได้ถูกต้อง A ก็ถามว่าเออเนี่ยได้ยินข่าวหรือเปล่าว่าปีเตอร์เนี่ยจุดๆ accident last week ประสบอุบัติเหตุอาทิตย์ที่แล้ว ประมาณนะเดาเอาว่าก็น่าจะถามประมาณนี้นะ B บอกไม่รู้สิ แล้วถามอะไรก็ไม่รู้ คนเราเนี่ยคิดภาพนะว่ามีคนมาบอกว่าเออเนี่ยเพื่อนเราอะโดนรถชน เราต้องถามว่าอะไรเออไม่รู้เรื่องหรอกนะเราต้องถามด้วยความห่วงใยว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่า หรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็คิดเอาไว้ว่าน่าจะประมาณนี้ A ก็เลยตอบว่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก not really, only his pride อันนี้เริ่มงงละ his pride มาจากเป็นนามของคำว่า proud คือแค่ความเย่อหยิ่งของเขาเท่านั้นเอง แค่หน้าตาเขาเท่านั้นเอง He was driving his new car เขากำลังขับรถใหม่เขาอยู่ อ่า สร้างเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วว่าไอ้ช่วงที่เขามีอุบัติเหตุเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เขากำลังขับรถอยู่ถูกไหมจุด two weeks อะไรไม่รู้ two weeks น่าจะขยายคำว่ารถใช่ไหม two weeks เพราะว่าเขาคงไม่บอกว่าขับไปเรื่อยๆสองอาทิตย์หรอก มันก็น้ำมันก็คงหมด แล้วก็ไม่ต้องหลับต้องนอนใช่ไหมอะไรเงี้ย น่าจะบอกว่าเขากำลังขับรถใหม่เนี่ย new ถูกไหมที่ซื้อมาได้สองสองอาทิตย์ซะมากกว่า แล้วก็ he จุด another car at the traffic lights ทำอะไรไม่รู้กับรถอีกคันหนึ่งตรง traffic light ก็คือตรงแยกไฟแดง มันน่าจะเล่าเรื่องว่าเออในขณะที่เขาขับเนี่ย ดึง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 อยู่นี่เป็น past นี่ present ใช่ไหมเราก็ลากไป นี่เป็น past สมมติว่าเกิดขึ้น last week ถูกไหมวันนี้เป็น last week เหตุการณ์ก็เกิดขับอยู่ ดึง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 อยู่เนี่ย แล้วก็ทำอะไรไม่รู้กับรถอีกคันหนึ่ง เพราะว่านี่ถูกใช่ไหม He was driving past con จะต้องคู่กับ past sim ถูกไหมเหตุการณ์ที่มาแทรกเนี่ยจะต้องเป็น past sim เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งมาดูข้อตัวเลือกกันนี่มาเราทำความเข้าใจกันก่อน ก็มาน่าจะชนกับรถอีกคันหนึ่งตรงแยกไฟแดง เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ A dent in his front bumper but no other damage. Dent ก็คือมีรอยขีดข่วน ก็คือไม่เป็นอะไรมากไง คือตามที่เราเดาใช่ไหมว่าเออถามว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าบอกไม่เป็นอะไร แค่หน้าแตกเฉยๆใช่ไหมแล้วก็เล่าเรื่องว่าเออเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็มาจบที่บอกว่าไอ้ที่ไม่ได้เป็นอะไรมากเนี่ย ก็แค่มีรอยขีดข่วนที่กับเขาเรียกว่าไงนะ ที่อยู่หน้ารถอะน้องๆ เหมือนบังโคลนเหรอ ไม่ใช่บังโคลนบังโคลนนั่นมันของมอเตอร์ไซค์เนอะกันชน เออ แบบมีรอยขีดข่วนรอยชนเนี่ยที่กันชนนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีความเสียหายอื่น no other damage เห็นไหมที่เราเดาก็ถูกเห็นไหมเพราะแสดงว่าชนไม่มากหรอก มาดูกันว่าข้อ สิบสี่ จะเติมอะไร Did you hear that Peter จุดๆ accident last week? ได้ยินไหม รู้ไหมว่าปีเตอร์เนี่ย ประสบอุบัติเหตุเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดในอดีตถูกไหม last week มาแล้ว มันน่าจะเป็น tense past tense Peter Peter was accident Peter เป็น accident เป็นอุบัติเหตุผิด came by ผ่านมา ผ่านมา accident ก็ผิดความหมายถูก tense ถูกหมดถูกไหมคะ was came was had ช่องสองหมดเลย past tense ถูกหมด was an accident Peter ก็ยังเป็นอุบัติเหตุอยู่ดีไม่ถูก had an accident to have accident ก็คือประสบอุบัติเหตุ ตอบข้อสี่ พอถามว่าเออเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าปีเตอร์แบบประสบอุบัติเหตุเนี่ย ก็ตอบบอกว่าเฮ้ยไม่รู้หรอก แล้วน่าจะถามว่าเจ็บไหมคือเป็นอะไรมากหรือเปล่า ถามบอก had he pain did he hurt was he pain was he hurt อันนี้อยู่ที่ความรู้ด้านสำนวนนิดนึง พี่จะบอกว่าอันนี้ถูกต้องเนี่ยคือถามข้อสี่ was he hurt to be hurt ใช่ไหมคือเจ็บไหมก็คืออุบัติเหตุถูกไหมคือเราคงไม่เอาตัวเองไปชนกับรถหรอกนะ ก็คือแบบว่าถูกทำให้เจ็บไหม พวกนี้ผิดหมด นี่เป็นสำนวนนะคะ was he hurt ได้รับบาดเจ็บอะไรไหม บอกไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหรอก not really only his pride แค่หน้าแตกแค่นั้นเอง แค่สูญเสียหน้าแค่นั้นเอง ก็บอก he was driving ก็กำลังขับรถใหม่เนี่ย ที่ซื้อมาสองอาทิตย์ น้องคิดภาพดูว่าเออเนี่ย ไอตอนเขากำลังขับรถดึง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 เนี่ย ในช่วงเวลา last week เนี่ย แล้วซื้อมาก่อนหน้านี้สองอาทิตย์เนี่ย มันน่าจะเป็น tense อะไรคะน้อง เกิดขึ้นมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อน ซื้อมาก่อนแล้วค่อยเกิด accident ทีหลัง ใช้ tense อะไรเอ่ย past perfect ค่ะ เกิดก่อน ดูซิไหน past perfect he had only had it อันนี้คือ had ถูกปะบวก verb สาม ถูกไหมคะ ถูก เก็บไว้ก่อน he only bought it Bought verb ช่องสอง ผิด He can be driving it อันนี้ present tense ผิดเลย Took care of it verb สอง past tense ผิด เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่ง ขับรถใหม่ที่ซื้อมาก่อนนั้นนั้นได้สองอาทิตย์ อันนี้มี for ด้วยนะคะ had He was driving his new car. He had only had it for two weeks. พี่ลืมพิมพ์ค่ะน้องๆ ก็คือได้มาก่อนนั้นแค่สองอาทิตย์เอง And he อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกใช่ไหมเป็น past sim ก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง มาดูซิว่าจะสามารถตัด choice ได้หรือเปล่า เป็น past simple ใช่ไหมที่เราตั้งเอาไว้ past sim came across past sim ถูก ran into past sim ถูก ran over past sim ก็ถูก came against ก็ถูกอีกเหมือนกัน ดูคราวนี้เรามาดูความหมายกันแล้วค่ะน้องๆ ดูสำนวน came across พบโดยบังเอิญผิด อุบัติเหตุก็คงไม่มาพบโดยบังเอิญใช่ไหมคะ ran into ก็คือชนประสานงาอ่ะถูกเก็บไว้ก่อน ran over คือทับไปเลยค่ะ เหยียบทับ มันก็คงออกแนวเป็นรถ คงไม่ไม่ไม่ถูกชนแค่รอยขีดข่วนแค่กันชนหน้าหรอกนะคะ อันนี้ก็ผิด came against ก็คือออกแนวจะตบตีกันแล้วค่ะน้องๆ เพราะฉะนั้นตอบข้อสอง ก็คือไปประสานงากับรถ อีกคันหนึ่งที่ไฟแดง แล้วก็บอกว่านี่ก็มีแค่ ก็คือบอกข้อเสียความเสียหายก็คือมีรอยขีดข่วนที่ กันชนหน้าอยู่ แต่ไม่มี ความเสียหายอื่นๆ คำว่ามีแล้วค่ะคราวนี้ มีคืออะไรคะน้อง there is there are ใช่ไหม หรือว่า there are เป็นอดีตของ there is there are ก็ต้องเป็น there was dent ใช่ไหมคะเมื่อกี้ dent เป็น เป็นเอกพจน์ a dent เพราะฉะนั้น ก็จะต้องเป็นข้อหนึ่ง there was a dent มีความเสียหายก็แค่ กันชนหน้าแค่นั้นเอง there had ไม่มีในโลกค่ะ it was นั่นคือ dent เนี่ยไม่ใช่ เราไม่ได้กำลัง อธิบายสิ่งของ it had นี่ก็เป็นการเหมือนแบบรถคันนี้มีอะไรมี dent มีประตูมีหน้าต่างอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่บอกว่าเออเนี่ยมีเกิดอะไรขึ้น ฉันตอบ there was.